ตกลงวันนี้ฉันจะเที่ยวกันเอง อันเท่าไหร่ ไม่หรอกฉันขอเพียงแค่ให้พุงแตกก็พอได้เลยแต่ถ้าเงินก้อนนี้ไม่พอ ขอโทษค่ะ เสียงหนูแหบด้วย
อ่าเอาใหม่แล้วใหม่แล้วใหม่
อ่า
เดี๋ยวนะปิ๊ก ไปไปหาแล้วถามเนี่ยเข้าไป น้องเอาไปเลยต่อเลย ช่วยเอาเลยนะ
ครับ
ตกลงวันนี้ฉันจะเที่ยวกันเอง
นี่ใช้นี่ก็ได้
นี่ไปคอคนนี้ช่วยให้หมดตัวเลยไง
แน่นเลยคุณ
ฉันขอเพียงแค่ให้พุงแตกก็พอได้เลย
เย็นนี่มากูไป
ถ้าไม่พอจะพุงแตก
ได้
เลยงั้นไปกันเลยดีกว่า
ตรง ผมข้าง
อันนี้เดินมา
ไปไป
น้องไป ลุกไป
เอาเดินคู่กัน
เร็วเร็วไปดักหน้าก็เร็วถึงไม่ทันด้วย
ไป พัด
แค่กระเป๋า
ผมผมลงมา
อย่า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 
ต้องมองก่อนไหม
ไม่ไม่ไม่คือเราลงมึงขโมยกระเป๋า
เออมันต้องมอง
โอเคเอาใหม่ใหม่
เดี๋ยวมัวใจครับ
เดี๋ยวเราเอาเอาใหม่เอาลงอ่ะ
อ้าวอ้าว
มา
ช่วยด้วย
อ๋อขโมยกระเป๋าเหรอไอ้ไอ้
กระเป๋า ช่วยด้วย
เฮ้ยไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริง
ผมหมดแล้วนะเปิดข้อของในกระเป๋าดูก่อนนะครับ
โย่
เย้
แขกโย่นักแขก
บางบางอีกมาอะไรมา
เออ
ไปที
โย่
สอง
กระเป๋าค่ะ
ขโมยเหรอเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไป เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า
ขอบคุณค่ะ ถ้าไม่ได้คุณช่วยไว้ ฉันต้องหมดตัวแน่ๆเลยค่ะ ฉันก็พลอยอดไปด้วยนะสิ แล้ว คุณจะเลยไปไหนหรือเปล่าคะ
ก็มาที่นี่แหละครับมาซื้อตำราเรียนให้น้องสาว
คณะไหนคะ
ห้าสี่สองที่ไหนคะ
หนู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 ไปนู่นอย่าอย่าอย่า
ไอ้ที่อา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 บังบังบัง เดี๋ยวนะห้าสี่สอง เขาได้หรอกทวนให้ที
ครับเรื่องที่กระเป๋าดูก่อนนะครับ
ถ้าไม่ได้คุณช่วยไว้ ฉันต้องหมดตัวแน่ๆเลยค่ะ ฉันก็พลอยอดไปด้วยนะสิ แล้วนี่คุณจะเลยไปไหนหรือเปล่าคะ
ก็จะมาที่นี่แหละครับมาซื้อตำราเรียนให้น้องสาวนะ
คณะไหนคะ
นิติครับ
อ้าว งั้นเราช่วยคุณพอจัดการของดีไหม
เราสองคนนี้ประโยคสุดท้ายเนี่ยอ้าวอะไร